TACC ครับ บริษัท TAC Consumer จำกัดมหาชนครับ FC ช่อง YouTube ขอมาครับ ตัวนี้ทำอะไรอะ เกษตรอุตสาหกรรมอาหาร ประกอบธุรกิจจัดหาผลิตจำหน่ายเครื่อง ชากาแฟ อ๋อ เครื่องที่มัน ผลิตชากาแฟในเซเว่นนะครับ ออคาเฟ่นะ ชาเขียวเซนย่านะครับ ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย ว่าตัวนี้เป็นนะ TACC นะครับทำเครื่องพวกนี้นะครับ ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ TACC ครับ รายย่อยถือ 60% แล้วนะครับ รายใหญ่ก็เป็นบุคคลนะ DVR ก็ยังอยู่นะครับ บุคคลซะเยอะนะครับคนแรกก็ถือ 24% ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ดูงบการเงิน TACC นะครับนี่น้อยนะครับ288ล้านสินทรัพย์รวมพันล้านเนาะ กำไร112ล้าน68ล้าน162ล้าน188ล้านก็ทรงๆออกโตนะครับ ทรงๆออกโตเนาะ ปันผลก็พอมีนะครับแต่ก็ยังไม่ดีทุกปีนะแต่ปีนี้ดีนะครับ ดูกราฟ TACC ครับ ราคาปัจจุบัน 7.30 บาทนะ ราคาเส้น200วัน 6.69 บาท สตางค์นะครับ ราคาเริ่มไหลลงจาก9บาทนะครับแต่ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ ดูภาพใหญ่นะครับ เราเจอกันช้าไป เข้าตลาดประมาณปี 2016-2015 กลางปีครับ เข้ามาสร้างดอยไว้ให้จ้า10บาท50ลงมาปรับฐาน บาท77สตางค์ แม่หุ้นดีๆก็แพงไปซะแล้วนะครับ คือผม สะสมหุ้นสักตัวหนึ่งผมก็อยากได้ต้นเทรนนะครับ อยากได้ต้นเทรนนะครับเพื่อจะรันกำไรขึ้นไปนะปรับเป็นเดย์ มันจะได้ถือสบายใจครับ จัดทรงเส้นเทรนเรียบร้อยนะครับโอ้โหย่อดุจริงๆน่าจะ circuit break ครับตอนนั้น เนี่ยช่วงนี้ circuit break ครับ หุ้นอยู่เทรนดีๆนะ ตบล่วงเลยหัวทิ่มเลยครับ นะครับ TACC เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า เป็นขาขึ้นในราคา ประมาณ3บาทถึง3บาท50ครับ เส้น200วันบอกว่าเป็นขาขึ้นในราคา4บาทราคา4บาทเห็นไหม โยก ปุ๊บ เด้งผ่าน200วันยืนได้ circuit มาตูมกลับไปเทรนใหม่วิ่งใหม่ครับ กลับไปเทรนใหม่วิ่งใหม่ แต่ตอนนี้เขาก็ ราคา ดอยเขาสร้างไว้10บาท50เนาะ10บาท50จาก 1.77 ไป โอ้โหก็ไกลแล้วนะครับ ตอนนี้ แนวต้านอยู่9บาทเป๊ะแล้วก็ร่วง คือผมอธิบายอย่างนี้ก่อนทำไม9บาทถึงร่วง คือคนนะครับเขาเห็นว่า upside มันเหลือแค่ เท่าไหร่ บาท50เห็นไหม ระยะทางจาก9บาทไป10บาทเนี่ย มันประมาณบาท50นะครับ คนที่เขา run กำไรจากข้างล่างมาเขาก็จะ take เพราะว่ามันใกล้แนวต้านสำคัญไง ถูกไหม แถมว่าช่วงนั้นอาจจะเจอตลาดไม่ดีด้วยนะครับมันก็อาจจะว่า เขาเรียกนะเก็บกำไรเข้ากระเป๋าก่อนก็ได้ประมาณนี้นะแต่ถามว่า TACC จะไปต่อไหมนะครับ อ่านแนวรับแนวต้านครับ ราคาปัจจุบัน7บาท30ราคาแนวรับแรกอยู่7บาท25ตังค์ครับโอ้โหโคตรปิ่มเลย ครับราคา แนวรับหลังพิงฝาครับอันนี้เลยครับ7บาท5ตังค์เอาง่ายๆ TACC ไม่ควรเห็นเลข6ไม่ควรหลุด7บาทถ้าหลุด7บาทเนี่ยโอกาสหลุด6บาท69สตางค์มีสูง นะครับเพราะเขาโค้งตัวลงมาแล้วอะ โค้งตัวลงมาแล้วถามว่าทำไมผมมองแบบนั้นนะครับ เดี๋ยวเราคุยแนวรับแนวต้านก่อนนะผมจะบอกว่าแรงขายอยู่ตรงไหนนะครับ แนวต้านแรกนะครับ ที่ควรจะกลับไปให้ได้ครับ7บาท60ตังค์ครับ แนวต้านที่2 7บาท80ตังค์ครับ แนวต้านถัดไป8บาท10ครับ และแนวต้านที่จะกลับขึ้นไป9บาทง่ายๆคือต้องผ่าน8บาท30ครับ สรุปแผน TACC ก่อนนะแนวรับหลังพิงฝาอยู่7บาท5ตังค์แนวรับใกล้สุดอยู่7บาท25ตังค์นะครับ แนวต้านที่ควรผ่านจะให้ได้ก็คือ7บาท60 8 7บาท80 8บาท10และต้องเหนือ8บาท30จะมองเป็นขึ้นง่ายกว่าลง เพื่อพุ่งไป9บาทและ วิ่งไปหา 10 บาท 50 ตังค์ครับแต่หุ้นตัวนี้ถ้าเกิดผ่าน 10 บาท 50 ตังค์ได้นะนี่ครับขวามือคือราคาในกระดานเลยทีละ 50 ตังค์ครับเห็นไหม10 บาท 50 11 บาท 11 บาท 50 12 12 บาท 50 13 บาท ช่องละ 50 สตังค์นะ แต่ผมมองดูแล้วมันโค้งมาขนาดนี้น่ากลัวอยู่ครับน่ากลัวอยู่นะครับ ที่ผมจะให้ดูแรงขายผมดูจากตรงนี้ครับ จำ9 บาทได้เนาะเมื่อกี้ แท่งเนี้ยครับ เนี่ยแท่งเนี้ย เนี่ยแท่งเนี้ยเนี่ย แท่งแดงเนี่ย แท่งแดงมันเป็นเหมือนว่า แท่งจบรอบ คือ คนที่รันกำไรมาเหมือนเขาเริ่มแบ่งขายหรือขายหมดแล้วครับรันกำไรจากต่ำๆมานะครับประมาณนี้นะก็เลยบอกก่อนแท่งแดงมันคือแรงขายนะครับ แล้วก็จากแท่งแดงแท่งนี้มาครับ ก็ไม่ค่อยมีแท่งเขียวแล้ว นะครับ ไม่ค่อยมีแท่งเขียวสูงๆแล้ว body แท่งเริ่มเล็กลงแล้วก็แท่งแดงจะเยอะกว่าครับผมก็เลยมองว่ามัน จะมีโอกาส ลงมากกว่าขึ้นครับเห็นไหม มันซึมร่วงลงเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ หุ้นสูงๆเราต้องดูแนวย่อให้ด้วยนะครับจะได้หนีกันทันนะครับ เห็นไหม หลุดเส้น20 วันแล้วด้วยนะครับ ถ้า TACC ไม่สามารถกลับไปยืน 7 บาท 60 ได้เนี่ย เส้น 20 วันว่ามันจะย่อแล้วนะ และถ้า TACC หลุด 6 บาท 69 สตางค์เนี่ยจะเป็นเทรนขาลงแล้วนะครับเพราะว่าเขาขึ้นมาไกลแล้วจากบาท 77 มา 9 บาทนะครับ 9 ลบบาท 77 ได้เท่าไหร่คูณ100นะครับ ได้เท่าไหร่หารบาท 77 ครับ หุ้นขึ้นมา 400 แล้ว 400% แล้วนะครับ มันต้องย่อเป็นธรรมดานะครับ ต่อไป ดูเส้นเทรนขาขึ้นฝั่งโรว่าเขาบอกยังไงบ้างนะครับ นี่ครับเริ่มหลุดเห็นไหม เริ่มหลุดเห็นไหมนะครับ เริ่มหลุดแล้วนะครับ นะหลุดละแย่หลุดละเห็นไหม เส้นเทรนขาขึ้นฝั่งโลบอกว่า ถ้าหลุด7 บาท 6เนี่ยมันจะมองเป็นย่อแล้วนะ และ มองเป็นย่อเนี่ยหมายถึงว่าเปลี่ยนเทรนเป็นขาลงเลยนะครับเพราะไม่มีเส้น support แล้วครับเพราะมันหลุดมาตั้งแต่ข้างบนแล้วนะครับประมาณนี้เนาะ คนทุนสูงระวังหน่อยนะครับเขาจะเปลี่ยนเทรนแล้วนะครับ ยิ่งอย่าให้หลุด6 บาท 69ครับมันจะมีแรงเทจากคนที่ทุนต่ำเนี่ยเขาจะเทหมดเลยเพราะเขารู้ว่าเฮ้ยเทรนมันเปลี่ยนชัวร์ๆแล้วอะไรประมาณนี้นะครับก็ผมไม่รู้ว่า FC ทุนเท่าไหร่นะครับวางแผนออกด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องครับขอบคุณครับ